เรามาดูดวงรายวันของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ประจำวันที่ 4 มีนาคม 2566 นะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์ คนที่เกิดวันอาทิตย์วันนี้นะคะ คุณจะมีโชคเกี่ยวกับด้านการเงินนะคะ เปิดมาก็เจอไพ่เงินขึ้นมาเลยนะคะ คุณจะมีโชคนะคะวันนี้ มีเกณฑ์ได้เดินทางแบบกระทันหันนะคะ หลายๆคนมีเรื่องคิดเรื่องตัดสินใจระวังปัญหาสุขภาพนะคะ คิดมากคิดเยอะ อย่าคิดมากคิดเยอะ พยายามพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ระวังในเรื่องของอารมณ์และคำพูดของตัวเองอย่างหงุดหงิดอารมณ์เสียนะคะ แต่วันนี้คุณจะมีโชค มีเกณฑ์ได้เดินทางแบบกระทันหันแบบเร่งด่วนนะคะ ระวังสุขภาพเกี่ยวกับการปวดหัวไมเกรนนะคะ ปวดหลังคอบ่าไหล่นะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือเลขที่บ้านนะคะ เลขที่บ้านให้โชคนะคะ สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้ สีแดง สีฟ้า แล้วก็สีเหลืองให้โชคนะคะ เลขหน้าไพ่ 156 นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยค่ะ